มาเด้อจ้ามากินข้าว เจียวบองกากหมูลวกผัก ไปเฮีย กากหมูมาจากเมี่ยงไทยจ้า มาเด้อโอ้ยมื้อนี้ก็อกหัก เรียกตั้งจะได้เปล่งสัน ผู้เจ้าคือพากันเรียกจังสัน ประเทศไทยแหม ชีวิตมันบ่มีตะเท่า มืดดำกำตาไปหมดติเนาะบัดนี้ ทุกแล้วทุกตืมแล้วไปหาหมอ นอนอนาถาอยงได้ก็สิจังสั่นล่ะบัดนี้บ่มีเจริญก้าวหน้าไปดอกเสียกโลด หมู่เจ้าแบงเห็นแก่หาแก่สิบแท้เนาะ เว้าซื่อดอกจ้า ข้อยบ่อยู่ประเทศไทยหรอกบ่อนซ่อนดอก ใจหายว่าไปซื่อดอกจ้า อกหัก ปลาแดกอย่าบองเพื่อนนุชเด้อ แซ่บคือเก่าเด้อ มื้อนี้บ่เฮ็ดกับข้าว ซ้ำนี่อิ่มแล้ว ต้นเสลาลี เลือกตั้งแหม ว่าเราก็บ่ลืมดอก ทุนเทาล้นบ้านเด้อค่ะ อย่าว่าหมู่เจ้าเลือดเลือกแล้วมันสิบ่เดือดร้อน กับหมู่เจ้า จักหน่อยมันก็สิเอาสแกมเมอร์มาตัวเอาเงินพ่อเงินแม่หมู่เจ้าตัวเอาเงินหมู่เจ้านำพร้อม ภาษาเงินพันเดียวนึง ซื้อปลาแดกน้ำปลาพ่อสามมื้อบ่หมด ไปหาหมอ มันก็สิปัวหมู่เจ้าซ้ำปัวนั่นล่ะปัวซ้ำหมานั่นล่ะ เสียไปเบิด เขากระดุงก็สิเป็นของมัน ทหารก็สิไปซักเสื้อชั้นใน ส่งชั้นในให้เจ้านายคือเก่า ตายก็มีซุมทหารตาสีตาสาตาย คือเก่า ประเทศไทยบ่เจริญดอกเด้อ มีแต่สิถอยหลังไปหน้า กูสูน ข้อยมาอยู่เมืองนอกข้อยเห็นคน ประเทศที่เขาเจริญแล้ว เขาคือบ้านเรา ทุกข้อยก็ใช้เงินประกันสังคมคือกัน ไปหาหมอประกันสังคมคือกัน แตกต่างจากเมืองไทยคือ ขาวกับดำเนี่ย คือว่าล่ะเอ้า แก่เงินหาเงินสิบ ทุกข์อยู่จั่งซั้นล่ะ